สวัสดีครับ ก็ห่างหาย <coughs> ห่างหายกันไม่นานนะครับ ก็หลังจากที่ได้ iPad เมื่อวานก็ไปเมานะครับ ที่บ้านเพื่อนมีปาร์ตี้กันนิดนึงนะครับเออจำนวนคนประมาณ สามสิบ คนครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเบียร์กระป๋องเดียวจะสามารถทำให้ทุกคนเมาได้ อ่าอย่าดูถูกไปนะครับ ทุกคนไม่ใช่คออ่อนนะครับ แต่เบียร์ที่นี่มัน <coughs> มีปริมาณแอลกอฮอล์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า คุณคิดว่ามันไม่ มันเล็กน้อยใช่ไหมครับ สปายแค่หกครับ ซึ่งผมก็ลองมาด้วยตัวเองนะครับ ผมลองไปกระป๋องประมาณเนี้ยครับ ป๋องใหญ่ๆ กินไปประมาณครึ่งอัน ก็ยังไม่เป็นไรครับ พอหมดป๋องก็เริ่มเวียนหัวครับ ซึ่งคนที่กินสองกระป๋องส่วนมากทุกคนจะเริ่มเมาครับ แล้ววันนี้นะครับ เผอิญว่าเป็นสูตรลับนิดหน่อย ผมก็เลยไม่สามารถเปิดเผยได้ วันนี้นะครับเพื่อนก็เรา request อยากกินต้มยำต้มยำนะครับ แต่ผมก็ไม่มีกุ้งก็มีแต่หมูธรรมดานะครับ แล้วก็ผักก็ขาดนิดหน่อย แล้วเครื่องต้มยำก็ขาด ก็เลยใช้ ผงเครื่องต้มยำในการแทนรสของความ ความของของกลิ่นพวกเครื่องต้มยำนะครับ อย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ย แต่ส่วนไอ้เรื่องการปรุงรสนะครับ ผมก็ใช้เหมือนเดิมครับ น้ำตาล น้ำปลา พริกเผา เกลือเล็กน้อย แล้วก็พวกผัก แล้วก็ นี่มะนาวนะครับ มะนาวเราก็หาซื้อยากใช่ไหมครับ เราก็เลยใช้เลมอน นี่คือเลมอนนะครับ กับไลม์ ซึ่ง อ่าผมจะบอกให้รู้นะครับว่าเลมอนกับไลม์มันไม่เหมือนไลม์มันไม่เหมือนกันนะครับ บ้านเราอะครับ ไม่ได้ใช้เลมอนนะครับ ใช้ไลม์ส่วนเลมอนจะเป็นอย่างนี้ ผลจะโตกว่านะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเปรี้ยวแบบ มันไม่ใช่เปรี้ยวแบบกรดอะครับ ซึ่งเปรี้ยวแบบกรดก็คือไลม์นะครับ ฉะนั้นควรจะรู้ว่ามะนาวบ้านเราเรียกว่าไลม์นะครับ ไม่ใช่เลมอนครับอ่าขณะนี้ สิ่งที่ผมกำลังได้ปรุงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ซึ่งรสก็คาดว่าน่าจะหอมเฉย ก็คือ ความเผ็ดนะครับ ผมก็ได้มีพริกนะครับ มีพริกสด ซึ่งซื้อมาจากชิคาโก้ครับ แต่ลองทุบไปประมาณ เกือบสิบเม็ดแล้วก็ยังไม่เผ็ดสักทีครับ ก็เลยใช้พริกแห้ง พริกแห้งตานี่อะไร พริกแห้ง พริกพริกชิ้นขี้หนูป่นช้างบางช้างอะไรก็ไม่รู้ครับ ซึ่งใส่ประมาณสิบช้อนก็ยังไม่เผ็ด แต่ก็พอให้มีกลุ่นมีกลิ่นกินครับ นะครับ เราก็ขอชิมนิดนึง ซึ่งทุกคนก็จะรู้นะครับว่าการทำต้มยำต้องใช้น้ำปลาเยอะมาก โอ้ย รสกำลังกลมกล่อมดีครับ ขอน้ำปลาอีกนิดนึง เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า อาหารจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูตอนตอนจบแล้วกันนะครับ เพราะว่าคิดว่ายังไงก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าผมเต็มทุกมื้อครับไม่ค่อยหลงตัวเองเลย เอาเป็นว่า เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย เชฟกระทะเหล็ก